ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมยิบช่อง AHLEX นะในเกม Infestation SEA ของเราอีกแล้วครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมยิงบอสด้วยปืน KT นะครับผมทุกคน ยิงบอสด้วยปืนลูกซอง KT นะครับส่วนปืนอันนี้ผมเตรียมมาเพื่อยิงเสริมไม่เฉยนะเพราะว่าเคยทำคลิปยิงปืนด้วยปืนนี้ไปแล้วนะครับข้ามไปเลย <laughs> ก็เลยเอามาเสริมไว้ยิงบอสเพิ่มนะส่วนแม็กลูกซองมีแค่11แม็กนะครับทุกคนมาดูกันว่าลูกซองจะยิงบอสกี่นัดตายนะครับผมแล้วจะใช้กี่แม็กถ้าเดาไม่ผิดนะผมว่าจะประมาณ16นัดแต่ผมว่าผมเลือกเมืองผิดว่ะ ถ้าแบบจะให้แบบกระสุนเข้าตัวบอสเต็มๆอ่ะต้องเป็นเมืองแคมโพสไม่งั้นก็ได้ทุกเมืองแหละแต่ต้องล่อมันออกมาแบบ ที่โล่งๆอ่ะ ไม่มีอะไรแบบกั้นไว้นะครับ เพื่อที่จะกระสุนเนี่ยจะเข้าตัวบอสเต็มๆแต่เมือง Glenwood ก็น่าจะได้อยู่แหละมั้ง นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะยิงบอสกี่นัดตายแล้วก็ในคลิปนี้เมือง Glenwood จะให้อะไรกับเราจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วไหม <laughs> ได้แต่ของกิจกรรมนะครับผมแล้วก็เงินดอลลาร์ล้วนๆ ปืนสกาได้แค่2หรือ3กระบอกเองมั้งนะครับยิงไปประมาณ12ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะครับคลิปที่แล้ว สำหรับเมือง Glenwood นะไปลุยกันเลยครับผมมาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะคลิปนี้นะ โอเคมาทุกคน ลูกซองก่อนเลยครับ KT อุ้ย โดนเหรอ แล้วเป็นปืนที่ยิงช้ามากนะ KT อ่ะ2แม็กผ่านไปครับ2แม็กกับอีกประมาณ5นัดโอ้โหตัวแรกก็ได้สกาด้วยครับโคตรคุ้มบอกตรงคุ้มเกิน ตัวแรกสกาก็มาเลยครับ2แม็กกับอีก5นัดนะครับท่านผู้ชมเป็นเท่าไหร่อ่ะ2แม็กกับอีก5นัดเป็น21นัดนะครับสำหรับลูกซอง KT นะครับส่วนลูกซอง ไอ้ลูกซองธรรมดาเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับตอนนี้หาปืนอยู่เพราะว่าตอนที่ผมทำไปแล้วแหละนะครับมันไม่มีเสียงไมค์นะครับก็เลยไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ใช่ไม่ลืมเสียงไมค์ดิมันใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอะเสียงมันขาดๆหายๆนะครับก็เลยไม่ได้ตัดลงนะครับก็เลยไม่ได้เอาคลิปนั้นไว้อ่ะสำหรับ KT นะครับผมยิงบอส21นัดนะครับทุกคนตามนี้ไปตัวต่อไปกันเลยครับ อุ้ย M16 drop ด้วยทุกคน เอ้ย เด็ดดีนะเนี่ยวันเนี้ย M16 drop เฉยเลยโดยที่ไม่ได้ drop จากกล่องอะไรเลย มาตัวที่2ครับทุกคน ตัวนี้ก็ 21 นัดเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ โอ้โห สกา rate โคตรดีทุกคน วันนี้ rate ดีจริงครับ เจอ KT อีก1กระบอกด้วย มาทุกคนตัวที่3ครับ อ๋อ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ได้อะไรเอ่ยรอบนี้ จะยังคงเป็นสกาเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ ได้ของกิจกรรมว่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม สกาดีกว่า เงินดีกว่า สำหรับผมนะ เพราะว่าขี้เกียจไปตามเก็บชิ้นส่วนอื่นๆอีกนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เก็บกล่องได้ AW ว่ะ <laughs> เก็บกล่องได้กระสุน AW ครับทุกคน เฮ้ย เพิ่งเคยได้เลยเนี่ย โอ้โห ย้ายเซิร์ฟนานแล้วไม่มีบอสสักเซิร์ฟทุกคน เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ได้ยิงเลย มา โอ้โห กว่าจะได้ยิงตัวที่4ทุกคน ย้ายเซิร์ฟจนเบื่อ ย้ายเซิร์ฟจนหมด passion ในการยิงบอส เอ ตุย ได้อะไรเอ่ย เอ้า อ้อ <laughs> ว่าอยู่ทำไมมันใช้ลูกซองวะ อะไรอ่ะ อ๋อ ได้เงิน อันนี้ น่าจะกองนี้ 2,200 โอ้โห โคตรน้อยเลยขนาดมีพรีเมียมนะเนี่ย มายิงต่อครับทุกคน โอเค ลูกซองน่าจะหมดแล้วแหละ ตายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะตายอยู่นะ ไม่ตายด้วย โอเค ปืนนี้ออกโรงครับ วี อะไรเอ่ย สกาสวย รูปไม่ขึ้นนะ โน้ตบุ๊กช้าครับทุกคน ขอโทษขออภัยด้วย อ๋อ ปืน drop ด้วย ยิงบอสเสร็จปืน drop เลยครับ โคตรเอา โอเค สกา3กระบอก สวยเก๋ครับ แบบนี้ มาทุกคน ตัวต่อมาครับ 3แม็กตุยครับ อะไรเอ่ย ฮะ อ๋อ <chuckles> เหี้ย drop ช้าเกิน บางทีอะ โอเค สรุปได้สกามาเพิ่มอีก1ครับ โคตรเอา 4กระบอกแล้ว อย่างคุ้ม คลิปนี้บอกเลย คุ้มเกิน โอเค มาทุกคนต่อครับ เฮ้ย ตายไวจังวะตัวนี้ 2แม็กเอง ตายโคตรเร็ว โอ้ ได้ของกิจกรรมวะ รอบนี้ กลัวกระเป๋าพี่เต็มหรอ ของกิจกรรมมาเลยนะ หูปืนจะพังแล้ว เกินปืนเนี้ย ได้มันนี่วะ รอบนี้ 2,700 ถ้า 3,000 นี่พอดีนะ สำหรับมีพรีเมียมนะ 1,700 นี่โคตรน่าเกลียดเลย ถ้าไม่มีพรีเมียมได้สักประมาณ 1,500 1,600 อ่ะ ถือว่าพอดี แต่ว่าส่วนมากก็นั่นแหละ ทีละพัน 1,100 1,200 นะครับ ถ้าไม่มีพรีเมียม ถ้ามีพรีเมียมอ่ะ 3,000 อ่ะจะพอดีเลย มาทุกคนต่อครับ นี้จะพัง ดีนะที่เก็บได้อีก1กระบอก แต่กระสุนจะหมดแล้ว หมดพอดีแหละ ตุยฮะ ได้เงินว่ะ รอบนี้ เท่าไหร่เอ่ย 3,000 ไป เอ้า ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ เงินจริงๆด้วย 2,700 เหมือนเดิมเลย อุ้ย ไอ้เชี่ย บอสยืนดักเลยเหรอ ไอ้สัส ดักทางเดินเลยนะ โอเค อุ้ย เจอ PKM ไหนอะ มาดิ อุ้ย รอบนี้ เอ้ย เอ้ย โอ้ ของกิจกรรม จบ เอ้ย บอส จุดเกิดมึงแปลกๆนะ มึงไปเดินเล่นบนหลังคาเลยเหรอ อุ้ย โอเค สกาสวย เอ้า เป๋าเต็ม น่าจะใช้ PKM ยิงก่อนว่ะเนาะ นึกไม่ถึง <laughs> ลืมคิดจุดนี้ไปเลย เฮ้ย ปืนล้นเลยว่ะคลิปนี้ โคตรเอา โคตรคุ้ม โคตรมือทอง รู้งี้ใช้ PKM ก่อนดีกว่าเมื่อกี้ โอเคมาทุกคนตัวสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้อะไร เอามานี่ดิ โอ้ มาดูกันตัวสุดท้ายบอสจะให้อะไรกับเรา สกามาก็ดีนะ อู้ เหลือตั้ง50นัด โอ้โห ของกิจกรรมว่ะ 4 อันเลยเหรอ แม่งมาเบิ้ล4เลยว่ะทุกคน คลิปเนี้ย <laughs> ได้ของกิจกรรมมา4อันเลยอะ อ่ะ ตามนี้นะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ยิงไปกี่ตัววะเนี่ย 1 2 3 4 5 เงินอีกประมาณ 3-4 ตัวก็ประมาณ 12 13 ตัวประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอเค สรุปคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ประมาณ 13 ตัวได้สกามาตั้ง 5 กระบอกนะครับ ถ้าได้สกาน้อยกว่านี้คือไม่โอเคแล้ว <laughs> นะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าเรทไม่ค่อยเหี้ยเท่าไหร่นะ ขอโทษขออภัยคำหยาบด้วยนะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้ครับทุกคนฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไป สำหรับใครที่ไม่ชอบกดไม่ชอบมาละกันครับ และสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม